ระบบ eDLTV ที่จัดทำขึ้นจะมีลักษณะเหมือนกับการใช้คอมพิวเตอร์ และสามารถค้นดูวิดีโอ ดูภาพดูการสอนได้ ดังนั้นเนื้อเรื่องที่เราจัดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นตอนๆเข้าถึงทางชื่อวิชาก็ได้ ทางชั้นเรียนก็ได้ และเมื่อถึงเนื้อหาในวิชานั้นแล้วเนี่ยก็จะเห็นหลักสูตรทั้งหลักสูตร ทำให้เราเข้าไปเปิดดูจุดหนึ่งจุดใดของหลักสูตรได้ คราวนี้ถ้าหากว่าท่านเข้าไปถึง เนื้อเรื่องของการสอนหนึ่งตอนนี้นะครับ ก็จะพบว่าในในหนึ่งตอนที่ปกติสอนกันหนึ่งชั่วโมง เราจะตัดเป็น สามถึงสี่ ท่อนย่อยๆ ซึ่งจะเป็นวิธีที่จะทำให้ค้นหาเนื้อเรื่องได้สะดวก นอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เป็น เนื้อหาการสอนแบบอื่นๆ เช่น PowerPoint Presentation เช่นใบงานก็สามารถค้นหาได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นวิธีที่จะเข้าเรียนด้วย eDLTV จะมีลักษณะที่ ผู้เรียนเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เต็มที่ค้นหาเนื้อหาที่ตัวเองต้องการจะเรียนได้ตลอดเวลา และจะเรียนซ้ำแล้วซ้ำอีกก็ได้ เรียนเฉพาะบางตอนก็ได้ การนำไปใช้งานในโรงเรียนสามารถทำได้หลายแบบ เป็นต้นว่า โรงเรียนอาจจะขาดครูบางวิชา และจำเป็นต้องสอนทั้งเทอมของวิชานั้นๆ ก็สามารถที่จะใช้ระบบเหล่านี้ เสริมในในบางวิชาที่ต้องการ นอกจากนั้นในวิชาปกติที่มีครู แต่เผอิญนักเรียนต้องการที่จะ เรียนซ้ำเพิ่มเติมหรือว่าไม่เข้าใจบางตอน ก็สามารถเข้าไปที่จอคอมพิวเตอร์เครื่องไหนก็ได้ ที่ต่อเข้ากับเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็ค้นหาเนื้อเรื่องตรงกับที่ตัวเองต้องการจะ เสริมเพิ่มเติมก็สามารถเรียนซ้ำได้ เพราะฉะนั้นอันนี้แล้วแต่ทางโรงเรียนจะนำไปประยุกต์ใช้งาน ประการแรกนะครับ โรงเรียนนั้นต้องมีคอมพิวเตอร์อยู่ก่อนนะครับ ถ้าท่านยังไม่มีเลยเนี่ยโครงการไม่สามารถหาคอมพิวเตอร์ให้ท่านได้ แต่ สิ่งซึ่งจะช่วยให้ท่านได้เนี่ยก็คือ ท่านอาจจะหาผู้บริจาคที่จะซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์สักหนึ่งเครื่อง ซึ่งเราแนะสเปคให้ได้ และจากนั้นเนี่ยก็นำข้อมูลที่เป็นรายการทั้งหมด แล้วก็โปรแกรม e-learning ที่ทาง เน็กเทค จัดทำขึ้น ลงเป็นระบบเซิร์ฟเวอร์ และนำระบบนี้ไปต่อเข้ากับระบบเครือข่ายในโรงเรียน เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะเริ่มต้นใช้ eDLTV ให้เป็นประโยชน์ได้ครับ ส่วนเนื้อหาที่เป็นการสอน เป็นรายการโทรทัศน์ ก็เป็นของโรงเรียนไกลกังวล แล้วก็ครูที่ทำหน้าที่สอน เนื้อหาอื่นๆ เช่นใบงานหรือ Presentation ก็เป็นลิขสิทธิ์ของโรงเรียนและครูเช่นเดียวกันนะครับ การที่นำเนื้อหาทั้งหมดมารวมกันแล้วกลายเป็นอุปกรณ์เซิร์ฟเวอร์นั้นเนี่ยเราต้องขออนุญาตใช้งานทุกครั้ง ผู้ที่เข้าร่วมโครงการและได้ใช้เซิร์ฟเวอร์เหล่านี้เนี่ยจะไม่เสียเงินค่าลิขสิทธิ์ครับต้องต้องการแค่ใบอนุญาตครับระบบนี้นะครับเรามีเซิร์ฟเวอร์กลางที่ต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ต แต่ผู้ใช้เนี่ยจะต้องมีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่บ้านนะครับถึงจะดูได้อย่างราบรื่น ผู้ที่ไม่ได้สังกัดโรงเรียนที่มีเซิร์ฟเวอร์ก็สามารถดูได้จาก address ตามที่ปรากฏบนจอข้างล่างนี้นะครับ
ความร่วมมือ ของเราก็จะเป็นการนำเอาสัญญาณ ภาพ โทรทัศน์ที่กระจายเสียงออกจากมูลนิธิทางไกลวังไกลกังวลนะครับแล้วก็ Presentation ต่างๆของคุณครูที่ใช้เนี่ยเอามา พัฒนาให้เป็นรูปแบบที่ บริหารจัดการและก็ดูด้วยจากคอมพิวเตอร์นะครับเนื่องจากว่า เหตุผลหลักคือนักเรียนหลายคนก็อาจจะดูอาจจะดูหลายครั้งนะครับแล้วก็ อาจจะมีการทดลองทำ การบ้านแบบฝึกหัดรวมถึงการที่จะฟังอาจารย์ในบางหัวข้อนะครับ เนคเทค เราได้พัฒนาระบบที่ใช้ในการบริหารจัดการ การเรียนหรือว่า Learn Square นะครับพัฒนา เครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะเข้าไปค้นหาดู บางข้อความที่อาจารย์สอนหนังสือหรือว่าเข้าไปดูบาง Presentation บางสไลด์ ตรงนี้ก็กลายเป็นระบบช่วยในการทำ e-learning แบบพิเศษ ซึ่งระบบดังกล่าวนี้ก็เป็นตัวช่วยเสริมให้นักเรียนนะครับเข้าถึงข้อมูลได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็เข้าถึงข้อมูลในบางจุดที่เขาต้องการไม่จำเป็นต้องไปดู ตลอดทั้งชั่วโมงก็ได้สำหรับเนื้อหาวิชาที่ได้ทำไว้ในเบื้องต้นนี้นะครับก็จะประกอบด้วยวิชาหลักๆด้วยกันหกวิชานะครับก็คือวิชา ภาษาไทยภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมและก็วิชาสุดท้ายก็เป็นสุขศึกษานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเนื้อหาสำหรับ นักเรียนมัธยมศึกษานะครับสำหรับการขยายผลเพื่อจะให้เกิดผลกระทบในเชิงบวกกับการวงการศึกษานะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ ภาคเอกชนที่มีจิตศรัทธาที่จะ จัดหาตัวเซิร์ฟเวอร์ซึ่งต้องการพื้นที่ความจุประมาณหนึ่งเทราไบต์เพื่อจะบรรจุ ภาพเคลื่อนไหวของอาจารย์ในการสอนแล้วก็ พวก ข้อแบบฝึกหัดแล้วก็ presentation ต่างๆเนี่ย อาจจะเข้ามาร่วมสนับสนุนโครงการดังกล่าวนะครับแล้วก็อาจจะประสานงานมาที่เทคสำหรับผู้ที่อยากจะบริจาคเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับ โรงเรียนที่มีความสนใจอยากจะได้ ทั้งเนื้อหาและก็ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็ติดต่อมาที่เราได้นะครับแต่ว่าในปีนี้เราก็จะมีเบื้องต้นประมาณแปดสิบเครื่องนะครับ แต่ผมก็หวังว่าน่าจะมีความต้องการเพิ่มเติมและก็หวังว่าภาคเอกชนก็อาจจะให้ความร่วมมือกับเราในการสนับสนุนกิจกรรมดังกล่าวซึ่งเป็นเรื่องที่ดีกับ เยาวชนไทยนะครับ
eDLTV เนี่ยเป็นโครงการที่มีความหมายมากๆผู้ประกอบการนี่ทุกวันนี้อยู่ได้เพราะว่ามันมีคนที่มีความรู้ ในเรื่อง ไอ ที จึงทำให้ตลาดนี่มีความสามารถที่จะแพร่หลายเพราะว่าวันนี้เนี่ย ไอ ที ไม่ได้สงวนให้แก่กลุ่ม ที่มีความพร้อมเท่านั้นเองต้องมีให้ทุกคนที่มีความรู้สึกอยากจะเรียนรู้ ซึ่ง โครงการของ eDLTV นี่นะฮะเป็นโครงการหนึ่งที่จะไปกระจายให้ถึงเด็กชนบทฮะจะพร้อมหรือไม่พร้อมก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะสัมผัสกับ courseware ที่เตรียมมาอย่างดี ฮะและในเวลาเดียวกันนั้นฮะทำให้เขามีความสามารถที่จะเทียบเท่ากับเด็กในเมืองได้ ฮะเพราะฉะนั้นโครงการลักษณะอย่างนี้เนี่ยฮะเป็นเป้าหมาย ของ ความต้องการฮะที่บริษัทที่เป็นผู้ประกอบการอย่าง เอส วี โอ เอ ฮะและ Hitachi ฮะ Hitachi บวกกับ เอส วี โอ เอ นั้นเราเป็นผู้ประกบครึ่งทั้งหมดและบริจาคบางส่วนเข้าโครงการนี้เรารู้สึกภูมิใจมากที่มีส่วนหนึ่งทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จฮะและหวังว่าจากโครงการนี้เป็นเครือข่ายที่เป็นแม่แบบฮะและในที่สุดแล้วมีความสามารถที่จะเข้าสู่ทุกมุมของประเทศไทยให้เด็กไทยนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเทียบเท่ากันในการเรียนรู้ courseware ที่มีคุณภาพและในที่สุดแล้วถ้าเด็กไทยเราแข็งแรงเด็กไทยเรามีคุณภาพฮะและประเทศไทยก็จะมีอนาคตเพราะว่าการศึกษานั้นอย่าลืมเป็นพื้นฐานที่สุดของการที่จะยกระดับประเทศชาติฮะถ้าเด็กมีคุณภาพประเทศก็จะมีอนาคตครับ